ตอนนี้นะครับแล้วก็
อยู่ในสวนผีเสื้อนะครับ
จะสังเกตเห็นว่านี่มีผีเสื้อบินเต็มไปหมดเลย
ผีกางเกงไม่มีนะครับวันนี้ผีกางเกงไม่มีผีกางเกงไม่มีไม่มีครับผีกางเกงไม่มี
ผีกางเกง ตัดจากคลิปที่แล้วนะครับเราจะไม่อยากให้จบแบบคลิปที่แล้วผมเราจะมาคุยกันถึงเรื่องต้นไม้นะครับดูนะครับตามต้นไม้จะมีเป็นรูนะครับผม บ่งบอกให้ว่า มีหนอนผีเสื้ออยู่ครับกัดกินต้นไม้
ใครร้องครับ
ครับ
หนึ่งมิเตอร์ครับ 1 มิเตอร์
ใครร้องเตอร์ครับ
หรือมิเตอร์ครับ
เดี๋ยวไอเกียนที่แม่งบอก หนูมิเตอร์ครับ เราไปกันต่อนะครับ การศึกษาธรรมชาติยังไม่จบสิ้น
เขาบอกว่าในนี้ห้ามจับผีเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่นี้ห้ามจับกินนะครับผม
ห้ามจับผีเสื้อนะไอ้ที่นี่แม่ง
ห้ามจับผีเสื้อกินครับผม
ไม่เป็นหาอะไรแดกอยู่ได้ผีเสื้อ
แดกแต่ผีเสื้อครับผม
งงชิบหายเลย เมื่อก่อนบอกผีกางเกงหรือบอกผีเสื้อ
แย่มากแย่มาก
เฮ้ยสัตว์ไอ้ผีเสื้อ
เจออะไรบางอย่างครับโอ้โหผีเสื้อครับผีเสื้อตัวขนาดควายเฮ้ย
โอ้โหผีเสื้อครับ
นี่ไงข้างหน้ามึงไง
เราเจอสาวครับ
ไหน
ผีเสื้อตัวขนาดใหญ่ครับ
อุ้ย
ผีเสื้อตัวใหญ่ครับ
โอ้ยน่ารักว่ะผีเสื้อเหี้ยอะไรวะ
นี่คือสาวซูมหน่อยครับ
ผีเสื้อครับผม
ซูมไหมครับ
ดูสูงได้หรือเปล่า ไม่เจอผีเสื้อด้วย
ทำไมกูเสือกหาไม่เจอนั่นยังเจอครับ หญิงครับหญิง
ผีเสื้อตัวจริงครับผมด้านนี้ครับผมซูมเบาๆครับช้าๆช้าๆช้าๆตัวใหญ่มากเลยครับเวลามันโดนแสงแดดนี่ร่างกายมันจะส่องแสงครับผม
ไหนครับ นี่ครับ
เป็นผีเสื้อที่สวยมากครับ
มันกำลังนอนครับ
ดูจากความปีกของ ปีกนะครับโอ้โห
ครับ
ความกว้างของปีกนะครับผมน่าจะประมาณ5 เซนได้ครับ
นี่ไอ้หน้าโง่นะไอ้หน้าโง่ครับ
เวอร์ครับเวอร์
อย่างน้อย5 เซนนะผมแต่นี่โตเต็มที่แล้วน่าประมาณ10 เซนนะผม
นั่งไม่หนีผมด้วยนะครับ
ยา
มันไปแล้วครับโอ้ยกลายเป็นควาย ไปกันต่อ
ส่วนใหญ่ผีเสื้อ
ผมหาที่สว่างสว่างหน่อยดีกว่าผมว่าแม่งมืดชิบหายเลยครับ
ส่วนใหญ่ผีเสื้อเราจะไม่กลัวมนุษย์ครับเพราะว่าที่นี่ครับจะได้รับการดูแลอย่างดีครับให้มีความสงบร่มรื่นมากครับผีเสื้อก็จะไม่ค่อยกลัวมนุษย์มากครับ
สงบร่มรื่นเกิดมาผมเพิ่งเคยได้ยินครับ
ครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่งูไม่เคยเห็นนะผมสวยมาก
บ้านมันยากจนนะอยู่ประมาณอยู่ใต้ทางด่วน
เนี่ยกูหมายถึงคำพูดของมึงครับไอสัตว์
ไม่ไหวเนี่ยเอาเนี่ย
ปลาคาร์ฟผมปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
โอ้ไม่น่าดูเลย
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟมี
ไปกันต่อครับ
ปลาคาร์ฟผมมีอาหารเม็ดลอยเลย
เนี่ยปลาเป็นเพศชายทั้งหมดนะครับเพราะอะไรครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัส
ชิบหายครับตัวบะเฮกเลยสัตว์
ปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟ
อันนั้นเป็นปลาตัวผู้ทั้งหมดครับเพราะอะไรครับนัก
ปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟ
เพราะอะไรถึงเป็นเพศผู้ทั้งหมด
ก็มันเป็นผู้ชายครับมันปลาครับครับปลาครับเด็ดเค
อ๋อ
ปลาคาร์ฟชัดถ้อยชัดคำจริงๆครับผม ไปต่อมึงเงียบ
หมดแปลก
หน้ามึงนิ่งไว้ นี่ครับมาดูสวนดอกไม้ครับโอ้โหดูอากาศร่มรื่นมากเลย เฮ้ย ช้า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 ผีเสื้อกำลัง
ผีเสื้อแดงครับ
ผสม กำลังกินเกสรดอกไม้อยู่ครับผม
ผสมบอลแปะมือครับ
กำลังกินเกสรดอกไม้อยู่ครับเป็นผีเสื้อที่สวยงามมากครับ
แม่งบินหนีอีกแล้วนะครับกูแล้วรำคาญเหลือเกิน
เป็นผีเสื้อที่สวยมาก
อุ้ยแอบเจอผู้หญิงครับ ผมจำได้ครับเมื่อกี้เขาขี่จักรยานผ่าน
นี่ครับนี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังมึงไงครับ
ไอหางเขาจะซีวอล์กครับนี่คือคลิปซีวอล์ก Thailand Sea Walker กลุ่ม BBC หัวหน้าคือ พี่ต้นผา นี่คือข้อมูลครับ
ไอ้ไปข้างหน้าทำอะไรวะ
ผีเสื้อที่เห็นเมื่อกี้จะเป็นผีเสื้อปลายปีกส้มใหญ่ครับผมชื่อสามัญคือ
ถ้าต้องการข้อมูลมีเพียง ข้อมูลเดียวนะครับ
ข้อมูลเดียวครับผม
หนึ่งสอง
นี่เป็นหลักฐานว่า
อันนี้เป็น
ผีเสื้อได้กินอาหารหมดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ที่นี่ซนครับหยิบของอะไรมาก็ไม่รู้
แม่งบวมครับ
น้ำกูไอ้สัตว์
สัตว์น้ำกู
โอ้ดีนะกูถ่ายไว้
นี่คือความโง่ของคนนะครับมันไม่ประมาทเลย
ความโม่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ
ควายจริงครับคน
เอางดใช้เสียง
กูว่าผีเสื้อแม่งคงบินหนีผม
โคล่าบวม
โอ้แต่ว่ากันไว้ไหวจริงความฮาครั้งนี้
โคล่าบวม
มันเป็นโชคดีนะที่ผมถ่ายไว้
ขอกินขอกินขอกิน
เนื่องจากเจ้าหน้าที่มาแล้วครับ
ครับผม
ถ่ายหน้าคนทำผิด
ควายโดนด่า
สวยเลยครับสวยเลยขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ตกใจเลยครับโทษทีครับ กู
Sorry ยังไง
Sorry
รู้สึกผิดอย่างมากครับ
จบคลิปเท่านี้กันนะครับ
เฮ้ยมือติดเลย